สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับมาแบ่งปันนะครับหลายรายการเลยครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลเข้าใหม่นะครับหลายรายการครับของหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงพ่อกวยครับมาแบ่งปันกันนะครับ ก็มาเริ่มจากรายการแรกครับ วันนี้ก็มีนะครับรูปบูชานะครับ5x7หลวงปู่สุขนะครับถ้าเกิดรวมนะครับสีขาวยันล้อมแบบนี้ด้วยครับก็เป็นขนาด A4 นะครับรูปบูชานะครับหลวงปู่สุขผมจะมี2แบบนะครับจะมีฉากนะครับหลังโบสถ์แล้วก็ฉากนั่งหวายแบบนี้เลยนะครับสร้างแค่222บานเท่านั้นครับออกในนามวัดสิงห์สถิตนะพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลยนะครับมีทั้งหมด2บานนะครับใส่กรอบนะครับตั้งโต๊ะแขวนผนังได้ครับพร้อมบูชาให้เลยนะครับเอาไปนะครับบานละ400บาทเท่านั้นครับรูปถ่ายหลวงปู่สุขนะครับรุ่นรำลึกตำนานวัดสิงห์สถิตนะครับ แล้วก็มาที่นะครับรายการวัตถุมงคลครับในวันนี้ครับท่านใดนะครับปิดวัตถุมงคลกับผมนะครับทั้งหมด3ท่านแรกนะครับในวันนี้ครับผมมีน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับซึ่งน้ำมนต์นะครับชุดนี้ครับผมนำมาจากบนมณฑปของหลวงพ่อกวยครับเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับปลุกเสกนะพี่นะก็แถมให้กับพี่ๆครับคนละ1ขวด3ท่านแรกละกันนะครับน้ำมนต์ก็เกี่ยวกับทางด้านนะพี่นะทางด้านป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆครับใช้ดื่มกินครับเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะครับหรือว่าอาบน้ำมนต์ได้แบบนี้นะครับรับประกันน้ำมนต์แท้ให้นะครับแถมให้คนละ1ท่านนะครับวันนี้ผมก็ไปนะครับเอามาจากมณฑปของหลวงพ่อกวยเลยนะครับก็มาเริ่มจากรายการวัตถุมงคลครับผมมีนะพี่นะพระสมเด็จหลังพรมครับหลวงปู่หนูอินวัดป่าพุทธมงคลปี63นะพี่นะเหลือ1องค์แล้วนะครับเป็นสภาพกรุนะองค์เนี้ยครับหลวงปู่หนูอินนะครับสวยเลยนะครับ หลวงปู่หนูอินครับหลังพรมแบบนี้เลยนะครับเนื้อผงนะพี่นะปี63นะครับเนื้อผงปี63นี่เอาไปองค์ละ300บาทนะครับองค์นี้ครับ องค์ละ300บาทเท่านั้นครับพระสมเด็จหลังพรมหลวงปู่หนูอินนะพี่นะรุ่นนี้ครับ แล้วก็มาที่รายการนะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นยกฐานะปี61นะครับวันนี้ได้เข้ามาอีก1เหรียญครับองค์นี้นะพี่นะ ได้เข้ามาอีก1เหรียญครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลขนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับองค์นี้เลข6561นะพี่นะเลข6561ยกฐานะหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนี่เอาไปเหรียญละ150บาทพอครับเกจิชื่อดังนะครับสายหลวงปู่มั่นสายหลวงพ่อรวยครับซึ่งหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักท่านนะครับถือว่าเป็นเกจิชื่อดังนะครับจังหวัดชัยนาทอำเภอมโนรมนะครับพี่นาวัดป่าสักนะครับเหรียญละ150บาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้ครับทันตัวหลวงพ่อกำจัดท่านปลุกเสกนะครับพี่นา แล้วก็มาที่รายการนะครับ เหรียญปี63หลวงพ่อกำจัดเหมือนกันครับเหรียญรุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญนะครับทรงนะครับเป็นเหรียญทรงนะครับน้ำเต้าแล้วกันนะครับหลวงพ่อกำจัดด้านหลังครับเป็นหลังอักขระยันต์ครับ9กันยาปี63นะพี่นะครบรอบนะครับ5รอบหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับสวยเลยครับเอาไป150บาทเหมือนกันนะครับทันตัวหลวงพ่อกำจัดท่านปลุกเสกครับเหรียญหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักเนื้อทองแดงนะครับพี่นะ แล้วก็มาที่รายการครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับวันนี้ก็มีเหรียญกะไหล่ทองนะครับปี64เข้ามาแบ่งปันด้วยนะครับ กะไหล่ทองรุ่นนี้ครับถือว่าน่าสะสมเลยครับผิวสวยครับเป็นเหรียญกะไหล่ทองนะครับกะไหล่ทองผิวกระจกนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับดูง่ายนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากนะครับปี64ครับด้านหลังหนุมานเชิญธงองค์นี้ครับบล็อกดาบมีขีดนะพี่นะบล็อกดาบขีดนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับจุดจ่ายตังเลยครับด้านบนก็จะมีเส้นนะครับที่เกิดมาจากรอยปั๊มของบล็อกครับเส้นโค้งแบบนี้นะครับ3ขีดแบบนี้ครับชัดเจนเลยนะครับ ด้านหลังเป็นหลังนะครับหนุมานเชิญธงนะครับองค์นี้ครับเจ้าของเดิมได้มานะครับนำมาซีนะครับเก็บผิวเลยครับไม่เคยโดนอากาศเลยนะพี่นะ สวยเลยนะครับด้านหน้าครับเป็นนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยแบบนี้ครับด้านข้างใบหูของนะครับหลวงพ่อกวยท่านจะมีจุดนะครับ รุ่นนี้ครับทุกรุ่นจะมีจุดนะพี่นะทุกองค์จะมีอุด มีจุดนะครับทุกองค์จะมีนะครับจุดแบบนี้เลยนะครับเหรียญกะไรทองปี64ครับชื่อรุ่นดีครับรุ่นรวมใจสิทธิ์นะครับรุ่นนี้ครับมีกล้องเดิมครบให้นะครับเอาไปองค์ละ800บาทพอครับองค์นี้ครับ กะไหล่ทองปี64รุ่นรวมใจสิทธิ์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับแล้วก็ต่อมาเหรียญกะไหล่ทองปี2568ครับกะไหล่ทอง 2K ก็มีนะครับกะไหล่ทอง 2K หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับองค์นี้ครับด้านหลังหนุมานครับรุ่นนี้สร้างแบบเดียวนะพี่นะ รุ่นนี้สร้างแค่หลังหนุมานเชิญธงนะครับเอาไปองค์ละ800บาทนะพี่นะองค์เนี้ยครับกะไหล่ทองปี68นะครับรุ่นคุ้มครองสิทธิ์รุ่นนี้ชื่อรุ่นดีมากนะครับสร้าง 30,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับพระปิดตานะครับพระปิดตาหลวงพ่อกวยครับรุ่นนี้ครับเป็นของนะพี่นะวาระพิธีจตุรพิธพรชัยวัดรัตนชัยจีนปี63นะครับพระปิดตาครับองค์นี้มีตำหนิหน่อยนึงนะครับขอพี่ๆรับสภาพได้ละกันนะครับองค์นี้ครับมีตำหนิกระเทาะหน่อยนึงนะครับเป็นปกตินะพี่นะพระเนื้อผงครับก็จะมีรอยกระเทาะหน่อยนึงนะครับองค์นี้ด้านหลังมีพลอยเสกหลวงพ่อกวยเอาไปองค์ละ100บาทพอครับปี63ย้อนยุคจตุปี18นะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ครับพระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุนนะครับเป็นผู้นำพิธีในการปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะพี่นะ หลวงพ่อดิเลกวัดหนองทรายหลวงพ่อวิชัยครับมาร่วมเสกครับรุ่นนี้ครับเอาไปองค์ละ100บาทเท่านั้นครับมียอดมาแบ่งปันแค่1องค์นะครับองค์นี้มีกระเทาะหน่อยหนึ่งนะพี่นะนำไปเลี่ยมนะครับนำไปเลี่ยมก็ถือว่านะครับสวยนะพี่นะนำไปเลี่ยมปิดก็สวยเลยนะครับองค์ละ100บาทนะครับส่งให้ฟรีการันตีวัตถุมงคลแท้ให้นะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญนโมตาขออภัยครับเหรียญยันมงกุฎนะพี่นะเหรียญเนี้ยครับยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับปี 2563 ครับรุ่นนี้มีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากนะครับองค์นี้มาพร้อมนะครับซีลเดิมๆจากวัดนะครับยังไม่ผ่านการใช้เลยนะครับมาพร้อมถุงซิปเดิมๆจากวัดเลยครับรุ่นนี้มีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากนะครับจุดจ่ายตังเลยครับด้านข้างขอบเขาจะไม่หนามากนะครับด้านข้างครับขอบเขาจะบางๆแบบนี้นะครับขอบเขาจะบางๆแบบนี้เลยนะครับรุ่นนี้ครับ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าปี 63 นะครับถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดที่มีการจัดสร้างย้อนยุคนะครับองค์นี้ครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญนี้แท้ดูง่ายด้านหลังเป็นหลังยันมงกุฎนะครับเขาจะมีเส้นสามชายครับอยู่ด้านล่างแบบนี้ครับทุกเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าครับทุกเหรียญจะต้องมีเส้นสามชายตรงนี้ครับเป็นเส้นเดียวกับเนื้อเงินนะครับเส้นเดียวกับเนื้อเงินนะพี่นะเส้นสามชายนะครับของเก๊จะไม่มีเส้นนะครับของเก๊จะไม่มีเส้นแบบนี้ครับรุ่นนี้ครับมีเก๊เยอะมากนะครับก็พระดีนะครับราคาจับต้องได้นะองค์นี้นะพี่นะขอบบางๆนะครับมีเส้นสามชายนะครับ จะหลดตรงนี้ครับอักขระยันครับด้านหน้านะครับใบหน้าของหลวงพ่อท่านคมชัดนะพี่นะมีเมตตานะครับตัวหนังสือหลวงพ่อคมแล้วก็จะมีนะครับ มีเป็นนะครับ วงเดือนนะครับวงเดือนตรงนี้ครับกระจายรอบเหรียญนะครับแท้ดูง่ายนะเอาไปเหรียญละ500 บาทพอครับเหรียญก้มหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับปี 63 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับแท้ดูง่ายนะครับรุ่นนี้มีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากนะครับเช่าหาก็ต้องระวังนะครับพี่นะ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยปี 2566 ครับรุ่นนะครับศิษย์กตัญญูนะครับรุ่นนี้ครับฉากหลวงพ่อทำน้ำมนต์นะครับล็อกเก็ตขนาดใหญ่จองจากวัดมาองค์ละ500แล้วนะครับพี่นะเอาไปองค์ละ600 บาทพอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับ องค์ละ600นะครับองค์นี้ครับ ด้านหลังเป็นหลังหนุมานเชิญธงนะพี่นะ หลังหนุมานเชิญธงครับเอาไปองค์ละ600ครับฉากหลวงพ่อทำน้ำมนต์นะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้ครับก็จะมีมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยอยู่ด้วยนะครับ ก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเม็ดกระดุมครับปี67นะครับรุ่นศิษย์มีหลักนะครับรุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญเม็ดกระดุมนะครับเนื้อทองเหลืองนะพี่นะผมจะมีกระดุมทองเหลืองกับกระดุมนะครับเนื้อ อัปปาก้านะองค์นี้เนื้อทองเหลืองครับกระดุมทองเหลืองนะครับสวยเลยนะพี่นะจองจากวัดเม็ดละ50นะครับองค์นี้ครับแล้วก็กระดุมอัปปาก้านะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ กระดุมอัปปาก้าก็มีนะครับ เม็ดกระดุมเนื้ออัปปาก้าครับองค์นี้เลยนะครับจองจากวัดเม็ดละ100นะครับ จองจากวัดเม็ดละ100นะครับองค์นี้ครับเนื้ออัปปาก้านะครับ เม็ดกระดุมหลังยันเถาะนะครับเอาไปเป็นคู่แล้วกันนะครับแบ่งให้คู่ละ200นะครับ แบ่งให้คู่ละ200บาทเท่านั้นครับบวกบางๆจากวัด50บาทนะพี่นะ คู่นี้ครับเอาไป200บาทพอนะครับเม็ดกระดุมศิษย์มีหลักปี67นะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับเหรียญอาร์มนะครับหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นนี้ออกในนามวัดแสงธรรมนะครับรุ่นนี้ครับปลุกเสก2วาระพิธีนะครับรุ่นเมตตาบารมีครับวาระที่1ปลุกเสกที่วัดแสงธรรมนะครับบางปูนะพี่นะวาระที่2ปลุกเสกที่วัดประดู่นะครับพระอารามหลวงนะครับสวยเลยครับรุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญอาร์มของหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับรุ่นนี้ครับต่อโค้ดนะครับแสงธรรมชัดเจนนะครับรันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เลข8991นะครับเลข8991ครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเอาไปองค์ละ150บาทพอครับแบ่งปันให้เลยครับ หลวงปู่ทวดนะพี่นะรุ่นนี้ครับรุ่นเมตตาบารมีนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะออกวัดแสงธรรมนะครับเสก2วาระณวัดแสงธรรมและวัดประดู่นะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ มาที่รายการครับ รุ่นนะพี่นะแรงครูครับรุ่นนี้เป็นพระผงนะพี่นะหลวงพ่อโตในวิหารนะครับเนื้อผงพุทธคุณโรยแร่ทับทิมเสกแบบนี้ครับปี60นะพี่นะปลุกเสกนะวัดบรมธาตุและวัดโคสิตารามครับ2วาระนะพี่นะรุ่นนี้ครับ วาระพิธีดีมากนะครับรุ่นนี้ครับ วาระพิธีดีมากนะครับหลวงพ่อโตคือพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยครับที่หลวงพ่อกวยนับถือนะพี่นะ ด้านหลังมีพลอยเสกเยอะเลยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนครับเอาไปองค์ละ200นะครับองค์นี้ครับ องค์ละ200บาทเท่านั้นนะครับพี่นะหลวงพ่อโตครับเนื้อผงมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยโรยพลอยเสกแบบนี้นะครับมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยโรยพลอยเสกนะพี่นะสวยเลยนะครับองค์ละ200บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการพระปกนะครับเนื้อเงินนะครับปกเนื้อเงินจตุรพิธพรชัยครับเงินแท้นะครับรุ่นนี้ครับออกวัดรัตนชัยจีนปี63นะครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วครับเอาไปองค์ละ350บาทนะพี่นะปกเนื้อเงินครับ350บาทส่งฟรีองค์นี้เลข421นะครับเลข421ครับสวยเลยนะพี่นะองค์นี้ครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับพี่นะ แล้วก็รายการต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ครับรายการนี้ถือว่านิยมเลยก็ว่าได้นะครับเป็นรูปถ่ายนะครับหลังจีวรนะครับรูปถ่ายหลังจีวรนะพี่นะหลวงพ่อพระนะครับ หลังจีวรหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ครับแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อพระท่านครับเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยครับรุ่นนี้ทันตัวหลวงพ่อท่านปลุกเสกครับออกในปี61นะพี่นะต่อโค้ดชัดเจนนะครับต่อโค้ดชัดเจนครับหลวงพ่อพาโคกดอกไม้เอาไปบานละ150บาทพอครับ บานละ150บาทนะพี่นะจัดส่งให้ฟรีครับบวกบางๆให้เลยนะครับบานเนี้ยครับรูปถ่ายหลวงพ่อพระนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญสำริดผลนะครับ หลวงพ่อหวั่นนะครับ เนื้อสำริดนะครับ องค์นี้ครับเหรียญหล่อสำริดผลหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณออกในนามนะครับ วัดประชาบำรุงนะครับ รุ่นนี้ครับ เหรียญสำริดผลนะครับ หลวงพ่อหวั่นนะพี่นะหลังยันกระบองไขว้นะครับ หลังยันกระบองไขว้นี้เอาไปองค์ละ200 บาทพอครับแบ่งให้เลยนะครับเอาไปองค์ละ200 บาทพอครับ องค์นี้ครับสำริดผลหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเจริญพรลงยาเขียวครับ องค์นี้นะพี่นะเนื้อทองเหลืองพระประธานลงยาเขียวเหลือองค์สุดท้ายแล้วครับเอาไปองค์ละ250 บาทนะพี่นะองค์นี้ครับ องค์ละ250 บาทเท่านั้นนะพี่นะเหรียญเจริญพรนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะครับองค์นี้เลข61นะพี่นะลงยาเขียวครับ สวยเลยนะครับ ลงยาเขียวนะพี่นะองค์นี้ครับประจำวันเกิดนะครับหลวงพ่อหวั่นครับจีวรส้มนะครับ250 บาทนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับขุนแผนนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิจันโทก็มีครับรุ่นนี้ครับวาระพิธีปลุกเสกดีมากนะครับองค์นี้ครับออกในนามนะครับโรงเรียนสตรีวิทยา2ครับเป็นผู้จัดสร้างนะครับรุ่นนี้ครับขุนแผนเหนือดวงครับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงหลวงปู่เบิร์นหลวงปู่สุริยันนะครับหลวงพ่อสุริยันนะพี่นะหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็หลวงพ่อวิชัยนะครับ หลวงพ่อดิเลกวัดหนองทรายครับแล้วก็เกจิชื่อดังเลยนะครับหลายคณาจารย์มาร่วมเสกนะครับองค์นี้ครับ ด้านหลังเขียนว่าเหนือดวงนะครับรุ่นนี้ครับองค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับว่านเครือเขาหลงสร้าง 2,879 องค์นะครับรันเลขกำกับชัดเจนทุกองค์นะครับมียอดมาแบ่งปันนะพี่นะไม่มากแล้วนะครับเอาไปองค์ละ150 บาทนะครับ องค์ละ150 บาทเท่านั้นครับเนื้อว่านเครือเขาหลงนะพี่นะรุ่นนี้ครับมหาเสน่ห์ดีครับแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะพี่นะหลวงปู่มหาศิลาเสกครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการพระปกโพนะครับหลวงพ่อวิชัยรุ่นองค์ครู56นะครับเหลือยอดนะพี่นะเนื้อชมพูนะครับ2องค์แล้วนะครับเอาไปองค์ละ200นะครับ ปกโพหลวงพ่อวิชัยครับรุ่นองค์ครูรุ่นแรกนะองค์ละ200องค์เนี้ยครับแล้วก็เนื้อขาวเหลือ1องค์เหมือนกันครับเนื้อขาวเหลือ1องค์นะพี่นะเอาไปองค์ละ200นะครับปกโพปี56รุ่นองค์ครูหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับเกจิชื่อดังผู้ศึกษาวิชาตำรา3องค์ครูบุรพาจารย์นะครับท่านศึกษาตำราหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็ร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่ปรงและนะครับหลวงปู่เย็นนะครับพี่นะ รายการต่อมาครับเหรียญนารายณ์นะครับรุ่น4หลวงปู่นะวัดหนองบัวครับ วันนี้ได้เข้ามาแบ่งปัน2เหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้หายากมากนะครับนารายณ์ทรงครุฑนะครับเนื้อตะกั่วรุ่น4หลวงปู่นะนะครับรุ่นนี้ครับออกปี 2544 นะครับหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะพี่นะ รุ่นนี้ครับรุ่น4หายากแล้วนะครับ รุ่น 4หายากแล้วครับองค์นี้ครับสวยเลยครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับนารายณ์ทรงครุฑรุ่น 4หลวงปู่นะเอาไปองค์ละ750บาทนะพี่นะ องค์ละ750มี2เหรียญนะครับ มียอดมาแบ่งปัน2เหรียญครับนารายณ์รุ่น 4องค์ละ750บาทเท่านั้นนะครับ สวยเลยนะองค์นี้ครับหลวงปู่นะวัดหนองบัวท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยศิษย์หลวงพ่อหลวงปู่สุขนะครับขออภัยครับศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแล้วก็รายการต่อมาครับพระอาจารย์เถิงวัดงิ้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญพระอาจารย์เถิงวัดงิ้วครับเกจิชื่อดังนะพี่นะจังหวัดชัยนาทสายเหนียวเมืองชัยนาทนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับแต่ก่อนเล่นหากันเหรียญนึงต้องมี 3,500 4,000 นะพี่นะเอาแบ่งให้ละกันครับเอาไป 2,800 พอครับองค์นี้ครับ หลวงพ่อเถิงวัดงิ้วสายเหนียวเมืองชัยนาทนะมีเก๊มีปลอมเยอะมากนะครับรุ่นนี้แท้ดูง่ายเลยครับดูที่ตัวหนังสือของ พระอาจารย์เถิงนะครับตัวหนังสือจะเป็นผดนะพี่นะตัวหนังสือเขาจะเป็นผดแบบนี้เลยนะครับ เป็นผดแล้วก็ใบหน้าของนะครับพระอาจารย์เถิงนะครับคมชัดตัวหนังสือเลข1ก็จะมีนะครับเส้นขีดนะครับผดแบบนี้ครับชัดเจนเลยนะครับแท้ดูง่ายนะพี่นะสายเหนียวเมืองชัยนาทครับเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญรุ่นแรกปี20นะพี่นะวัดงิ้วนะครับ แล้วก็รายการต่อมาขุนแผนนะครับพระขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวก็มีครับเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวมี2เนื้อครับจะมีขาวอ่อนกับขาวเข้มเอาไปองค์ละ200นะครับ องค์ละ200บาทเท่านั้นนะพี่นะต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ ตะกรุดนะพี่นะพิชัยสงครามครับหลวงพ่อสีลิงดำวัดท่าซุงปี33ครับรุ่นนี้ทันตัวหลวงพ่อฤาษีท่านปลุกเสกนะพี่นะ ตะกรุดนะครับพิชัยสงครามครับป้องกันภัยป้องกันนิวเคลียร์ดีครับเอาไปดอกละ150บาทเท่านั้นนะครับพี่นะดอกนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญเจริญพรนะครับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนปี60ครับเนื้อทองเหลืองนะพี่นะหน้ากากอัปปาก้านี่เอาไปเหรียญละ200บาทพอครับ เหรียญละ200บาทนะพี่นะหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับปี60ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ รูปหล่อหลวงปู่นะก็มีนะพี่นะเนื้อสำริดลงหินนะครับเหลือองค์สุดท้ายนะครับเอาไปองค์ละ300นะครับ องค์ละ300บาทเท่านั้นครับหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะพี่นะ ปี35นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ วันนี้ก็มีสายหลวงพ่อเงินนะครับสายหลวงพ่อเงินครับเป็นพระผงนะพี่นะพระเจ้าห้าพระองค์นะครับหลวงพ่อเงินย้อนยุคปี2554ครับวัดห้วยเขนจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นนี้ครับเนื้อดำใบลานนะครับฝังตะกรุด3ดอกนะครับ ฝังตะกรุด3ดอกรันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เอาไปองค์ละ150บาทพอครับองค์ละ150บาทนะพี่นะรุ่นนี้ครับวัดห้วยเขนนะครับจังหวัดพิจิตรนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการพระเจ้าห้าพระองค์หลวงปู่พิงค์นะครับขันติพะโลนะครับ หลวงปู่พิงค์ท่านนะครับเป็นเกจินะครับชื่อดังนะสายหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดเพชรบูรณ์เอาไปองค์ละ150 บาทครับองค์นี้ครับเนื้อก้นครกหลวงปู่พิงค์ขันติพะโลนะครับรันเลขกำกับชัดเจนครับวัดทรัพย์ชมพู่นะพี่นะรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระผงนะครับหลวงพ่อกวยครับรุ่นกตัญญูครับองค์นี้ด้านหน้าครับจะเป็นพระสมเด็จด้านหลังเป็นหลังพระศิวลีพิมพ์นิยมหลวงพ่อกวยครับปี62นะครับรุ่นกตัญญูวัดเดิมบางนะครับเอาไปองค์ละ200นะพี่นะ องค์ละ200 บาทเท่านั้นครับรันเลขกำกับชัดเจนนะพี่นะรุ่นนี้ครับหลวงพ่อเกาะนะครับหลวงพ่อวิชัยครับพระอาจารย์เล็กมาเสกนะพี่นะรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมาครับประกัดนะครับประกัดนะพี่นะรุ่นนี้ครับ ปากัดสารพัดนึกนะครับรุ่นนี้เป็นของนะครับ เป็นของหลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนารามนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดบุรีรัมย์เหลือทั้งหมด3ตัวสุดท้ายนะครับประกัดใช้น้ำมันครับเอาไปตัวละนะพี่นะ150 บาทครับประกัดนะพี่นะของนะครับ ของหลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนารามจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผู้ศึกษาตำราพันปีนะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญนะครับหลวงพ่อหวั่นคลองคูณปี63นะครับ เนื้อนะครับ สัตตะนะครับหน้ากากเงินขอบเงินครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเหนือดวงครับทันตัวหลวงพ่อหวั่นเสกเอาไปองค์ละ300 บาทละกันนะพี่นะองค์นี้ครับปกติจะเปิดองค์ละ350นะครับองค์นี้เลขนะครับ26ด้วยครับเลขสวยเลยนะพี่นะ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับเอาไป300 บาทพอครับองค์นี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญเซงลี่ห่อนะครับเซงลี่ห่อนี่เอาไป250 บาทนะพี่นะบวกบางๆให้ครับได้มา200แล้วครับ เอาไปองค์ละ250นะพี่นะเหรียญเซงลี่ห่อนะครับหลวงพ่อหวั่นนะครับ เซงลี่ห่อปี61นะครับเซงลี่ห่อก็นะครับเกี่ยวกับทางด้านค้าขายครับโชคลาภต่างๆดีนะพี่นะ เซงลี่ห่อจะมีลงยาเขียวแล้วก็จะมีลงยาน้ำเงินนะครับ องค์ละ250 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญเม็ดแตงนะพี่นะหลวงปู่ทวดนะครับกับพระอาจารย์ตีเล็กนะพี่นะสำนักปฏิบัติธรรมเขาสุนโมนะครับสายเหนียวครับรุ่นนี้มีประสบการณ์ยิงไม่เข้านะครับ มีประสบการณ์ยิงไม่เข้าด้วยครับ เอาคู่กับนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับเอาไปคู่กับนะครับนางพญาครับหลวงพ่อนงทุ่งน้อยแล้วกันนะครับเอาไปคู่ละ200 บาทพอครับ เอาไปคู่ละ200 บาทพอนะพี่นะนางพญาหลวงพ่อนงครับยุคต้นนะครับปี48นะพี่นะยุคต้นปี48เนื้อแร่เขาพนมพาครับ องค์นี้นะพี่นะสวยเลยนะครับเอาไปคู่ละ200นะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการรูปหล่อนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปี56นะพี่นะองค์นี้ครับ รูปหล่อสร้างโบสถ์เอาไป200 บาทละกันครับพิมพ์จัมโบ้นะพี่นะปกติจะเปิดอยู่องค์ละ250นะครับ เอาไป200 บาทเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับรูปหล่อหลวงพ่อหวั่นปี56รุ่นสร้างโบสถ์ครับ วัดคลองคูณมีกล่องเดิมครบให้นะครับ แล้วก็รายการต่อมาเสมาชนะศึกนะครับหลวงพ่อวันนะครับเหรียญนี้เอาไป300ครับลงยาธงชาตินะครับ เสมาชนะศึกหลวงพ่อวันหลังหนุมานชนะศึกนะครับองค์นี้ครับเลข90เลข2หลักครับ เลขสวยนะพี่นะเลข90เอาไปองค์ละ300บาทเท่านั้นครับ แล้วก็เหรียญหล่อเจ้าสัวมหาลาภหลวงพ่อหวั่นก็มีครับเหรียญหล่อนะพี่นะองค์นี้ครับทองพระประธานนะครับ เอาไป200บาทพอครับเหรียญนี้ครับเหรียญหล่อทองพระประธานนะครับของหลวงพ่อหวั่นครับ สวยนะพี่นะรุ่นนี้แกะบล็อกหน้ามหาปราบนะครับปี56ด้วยนะครับเหรียญสวยเลยนะพี่นะ โอเคครับพี่นะวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังนะครับมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมหน่อยนะครับพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ